สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงสกินใน Android 11 นะครับ แล้วก็สอนการดึงไฟล์ 3.img ออกจาก OBB นะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไงไปรับชมได้เลยครับ
สวัสดีชาวโอไฮโอแล้วก็คนที่มาดูทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ดึงไฟล์ GTA 3.img นะครับ ออกจาก OBB นะครับ ผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปครับ ไปที่ จัดเก็บภายในครับ Android OBB นะครับ แล้วก็ไปที่ com.rockstar นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว patch8 เนี่ยครับ เห็นไหม แล้วก็กดค้างครับ ไปที่เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น ZIP นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วเราก็ ดึงไฟล์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ คือผมต้องการไฟล์อันนี้ปุ๊บ ผมก็แค่กดค้างแล้วกด Copy นะครับ แค่นี้ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ มันจะดึงไฟล์ไปหา Data ให้อัตโนมัติเลยนะครับ มัน สะดวกผมว่านะมันสะดวกมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้ไหม ไปที่ไฟล์ txdb เนี่ยครับ เข้ามาหมดแล้วครับ ก็ง่ายนะครับ สะดวกนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ เมื่อเรา Copy ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราอย่าลืมมาเปลี่ยนชื่อกลับให้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไปที่ Android ครับ OBB com.rockstar ครับ กดค้างนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น OBB ครับ เท่านี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการ ลง mod หรือว่าสกิน ใน Android 11 นะครับ คือ Android 11 จะมีปัญหาตรงที่ว่า เข้าไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเข้า Data ได้ เดี๋ยวผมลองดู เนี่ยครับ มันขึ้น Error นะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ ไปที่ ZA นะครับ ไปที่ Android Data com rockstar นะครับ หาตัวไฟล์ โอเคครับ ไปที่ไฟล์ txdb นะครับ ผมจะดึงไฟล์ อันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ ให้เราเลือกไปที่ตัดเลยนะครับ แล้วก็ไปที่วางที่ดาวน์โหลดนะฮะ นี่ผมกดวางเลยนะครับ อันนี้ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไฟล์มันใหญ่นะครับ มันก็เลยขึ้น ทีนี้ไฟล์ทั้ง 3 ไฟล์ก็มาอยู่ในดาวน์โหลดแล้วนะครับ ต่อมาครับเข้า แอป GTA img.tool ฮะ Open ครับ ทีนี้เราไม่ต้องไปที่ Data เลยครับ เราไปที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ gta 3.img ครับ ทีนี้ add ไฟล์เข้ามาได้เลยครับ เราจะเอาอันนี้นะครับ ผมจะเอา skin นะครับของน้องผมนะครับ เท่านี้ครับ เหมือนกันครับ ไฟล์ txd2 อันนี้ก็เราก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว เราเปิดไฟล์ได้เลยครับ นี่ txd มาอยู่ที่ นี่แล้วฮะ เราไม่ต้องเข้าที่ data เลยเห็นไหม ปึ๊บ เราก็ ลง mod ปกติได้เลยครับ ที่ดาวน์โหลดครับ นี่ skin ที่ผมต้องการนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ add มาให้หมดเลย นะครับ แล้วก็ติ๊กนะครับ ตกลง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ ทีนี้ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปเลยครับ ไปที่ ZA เหมือนเดิมครับ ไปที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็ติ๊ก 3 ไฟล์เนี่ยครับ 3 ไฟล์นี้ ปั๊บ แล้วก็ txd นะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ไปที่ตัด แล้วก็กลับไปที่ Android Data Com Rockstar นะครับ ไฟล์ แล้วก็ลงที่ txd เลยนะครับ นี่เรากดลง เอากลับมาให้มันอยู่ใน ไฟล์เกมเหมือนเดิม แค่นี้ครับ
แค่นี้ตัวเกมของเราก็จะมี skin เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นป่ะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนรู้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Omo TV ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ